เป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ที่ BMW Motorrad ให้การสนับสนุนในมอเตอร์สปอร์ต เป็นการเริ่มต้นที่ดีของมอเตอร์สปอร์ตที่ค่ายยุโรปอีกแบรนด์หนึ่งให้ความสนใจ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหนึ่งคันที่ขี่อยู่เป็นนักแข่งหญิงคนนี้
ใช่ค่ะ
ช่วง GP Race Access GP Race Access นะครับวันนี้ผมมาย่านปิ่นเกล้านะครับนัดกับนักบิดสาวที่ แข่งรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยตั้งแต่เด็กแล้วก็อยู่ในตระกูลนักบิดตระกูลนาคเจริญศรีนั่นคือน้องตาลรัชฎานาคเจริญศรีเดี๋ยวไปคุยกับเขารวมถึงมีคำถามกับมา challenge กับความเป็นแฟนพันธุ์แท้ MotoGP ด้วยไปพบกับเธอเลยครับ เอาละครับและตอนนี้ผมบุกเข้ามาถึงบ้านของนักบิดสาวเรียบร้อยน้องตาลรัชฎานาคเจริญศรีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือนักบิดที่อยู่ในตระกูล สองล้อมาตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าเราดูจักรยานยนต์เนี่ยเราจะได้ยินนามสกุลนาคเจริญศรีมาตลอดปัจจุบัน อยู่สังกัดไหนอะไรยังไงครับ
ค่ะปัจจุบันอยู่สังกัด BMW Motorrad Thailand ค่ะ เป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ที่BMW Motorrad ให้การสนับสนุนในมอเตอร์สปอร์ตค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีของมอเตอร์สปอร์ตที่ค่ายยุโรปอีกแบรนด์หนึ่งให้ความสนใจค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งมิติใหม่นะครับของวงการมอเตอร์สปอร์ตแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหนึ่งคันที่ขี่อยู่เป็นนักแข่งหญิงคนนี้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าพูดถึงเรื่องของมอเตอร์ไซค์นี่ก็เห็นบอกว่าก็ตามรอยซุปอนุชามาตั้งแต่เด็กๆเลยเป็นยังไงบ้างกี่ขวบนะเริ่มต้นเนี่ย
ค่ะ เริ่มต้นมาตอนอายุ6ปีค่ะ
6 ขวบขี่รถแล้ว
ใช่ค่ะเริ่มแบบตามตอนแรกก็ตามพี่ซุปแล้วก็คุณพ่อก็สอนมาตลอดจนกระทั่งแบบ แข่งจริงจังตอนอายุ8ขวบค่ะ
อ๋อแล้วก็จนมาถึงปัจจุบันก็ถือว่า ยังขี่อยู่แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นการแข่งขันร่วมกับ นักบิดชาย
ใช่ก็แข่งในรุ่นFB1 ค่ะแล้วก็ ST1 ค่ะใช่ค่ะ
ก็ติดตามผลงานของตาลรัชฎานาคเจริญศรีกันต่อไปในปีนี้แล้วก็ปีหน้าแต่ว่า ช่วง GP Race Access เนี่ยมีเรื่องของการ Challenge นะฮะมีคำถาม 5 ข้อ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องราวของ MotoGP หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับตัวน้องตาลด้วย5 ข้อ 5 คะแนน
ค่ะ
น้องตาลพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เห็นบอกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ MotoGP ติดตามตลอดปกติเชียร์ใคร
ใช่ค่ะ จริงๆชอบลอสซี่ค่ะ
ชอบรอซี่เดอะด็อกเตอร์นะตอนนี้เขาก็แหมเลิกขี่ไปแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วถ้ารอซี่เลิกไปแล้วตอนนี้ยังมีใครอยู่ในดวงใจรองลงมา
ก็ชอบมาเควส
มาร์คมาร์เกสก็ช่วงล่าสุดก็เริ่มที่จะกลับมาขี่ครั้งหนึ่ง่
ใช ใช่ค่ะ
เอาละครับพูดแบบนี้เป็น big fan ของ MotoGP เพราะฉะนั้นพร้อม
ค่ะ
ลุยเลยฮะ GP Race Access Challenge ครับ GP Race Access Challenge มาแล้วครับกับน้องตาลรัชฎานาคเจริญศรีครับวัดความเป็นแฟนพันธุ์แท้ MotoGP พร้อมนะฮะ
ค่ะ
ข้อที่ 1 ครับ MotoGP 2023 ครับถามว่าใน 20 สนามเนี่ยมีกี่ประเทศฮะ
สิบห้า
ระหว่าง 15 หรือ 16 ครับ
15ประเทศ <laughs>
15 ประเทศ จาก 20 สนามนะ ตอบ 15 เป็นคำตอบของน้องตาลข้อแรก
ค่ะ
ผิดครับมา
<laughs> อ๋อ 16
16 ที่ซ้ำเนี่ยคือสเปนซ้ำเยอะ
อืมค่ะ
ไม่เป็นไรฮะ ข้อที่ 2 ครับ รถแข่ง MotoGP ฮะมีน้ำหนักเท่าไหร่ครับ ระหว่าง 157 หรือ 167 กิโลกรัมครับ
157กิโลกรัม
โอ้เป๊ะเลยตอบมั่นใจเลย
ค่ะ
เบาขนาดนั้นเลย
เพราะว่ารถที่แข่งอยู่167กิโลกรัมค่ะรถ MotoGP ต้อ้งเบากว่า
โอ น่าจะต้องเบากว่ามันไปเร็วกว่าเป็นรถผลิตจากโรงงานโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเป็นคำตอบที่ถูกครับ
ใช่ ค่ะ
<laughs> มาแล้ว1คะแนน 157 กิโลกรัมนะครับสำหรับ รถ MotoGP 1 คัน ข้อที่ 3 ครับ ถังน้ำมันครับ รถ MotoGP เต็มถังจุได้กี่ลิตรครับ ระหว่าง 22 ลิตร หรือ 24 ลิตรฮะ มีการคิดถึงรถที่ตัวเองขี่อยู่นะฮะตัว 1000 ซีซี
22 ลิตรค่ะ
22 ลิตร
<laughs> ใช่
อันนี้คือ
เออ24ดีกว่าเพราะว่าถังของตาล12ลิตร
อ้าว
คูณไปอีกหนึ่งก็ได้
อ๋อ
<laughs> เป็น 24ลิตรค่ะ
12 2 24
ใช่
แต่ว่าเป็นการคูณที่ผิดครับ
<laughs>
22 อันนี้คือหมายถึงว่าเติมเต็มถังนะ
อืมค่ะ ค่ะ
แต่ตอนแข่งจริงก็อาจจะไม่ได้เติมเต็มถังก็ได้อ่ะแต่มันจุได้22
ค่ะ
ลิตรนะฮะข้อที่ 4 ครับระหว่างมาร์ค มาร์เกสกับฮอร์เก้ ลอเรนโซฮะสองคนนี้ครับนับเฉพาะโพเดียมฮะใครยืนโพเดียม MotoGP มากกว่ากัน
ลอเรนโซค่ะ
อูตอบ รวดเร็วเลย มาร์เกสนี่ระดับแชมป์โลกสุดยอดนะได้แชมป์โลกเยอะกว่าลอเรนโซนะ
ค่ะลอเรนโซค่ะ
แต่ตอบว่าลอเรนโซโพเดียมมากกว่า
ใช่ค่ะ
ถ้ามั่นใจแบบนี้นะฮะเป็นคำตอบที่ถูกครับโอ้โห คือลอเรนโซอาจจะได้แชมป์โลกไม่เท่าแต่อาจจะผลงาน
ใช่ ค่ะ
ติดโพเดียม 1 2 3
อืม
นะฮะเป็นคำตอบที่ถูกนะครับตอนนี้มีอยู่2คะแนนนะครับ ข้อสุดท้ายครับเห็นโลโก้อยู่ผมก็เลย ดึงคำถามเกี่ยวกับรถยี่ห้อนี้นะฮะ BMW ครับ แต่เป็นรถยนต์
ค่ะ
BMW เนี่ยเขาสนับสนุนเป็นรถ safety car ใน MotoGP ถ้าใครเห็นอยู่นะครับถามว่าเข้ามาเป็น
ค่ะ
partner กับ MotoGP ตั้งแต่ปีใดฮะระหว่าง 1999 หรือ 2000 โอ้โห ยาวนานมากๆ
1999ค่ะ
เลขสวยหรือยังไง
<laughs> ใช่ค่ะ
1999 Safety Car BMW เป็นคำตอบที่ถูกครับโอ้โหเพราะฉะนั้นเนี่ย3คะแนนจาก 5 ข้อสำหรับน้องตาลก็ถือว่าไม่ธรรมดา
ค่ะ
นะฮะก็ถือว่า BMW ปัจจุบันก็ยังเป็น safety car อยู่แล้วก็ที่บุรีรัมย์ที่จบไปเนี่ยเหมือนน้องตาลก็ได้ไปนั่งใน รถ safety car ด้วยนะโอ้โหอิจฉามากๆเลยอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้3คะแนนจากน้องตาลครับก็มอบเสื้อให้เป็นที่ระลึกนะครับขี่ BM แต่เรามอบยามาฮ่าให้ซะอย่างนั้น
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> นะฮะก็เป็นอดีตต้นสังกัดแล้วก็ซุปอนุชาปัจจุบันก็ยังขี่ยามาฮ่าอยู่
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับแต่เรื่องราวของ World of Speed ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ไปติดตามกันต่อเลยครับ กับ Yamaha Road to the World Class เรื่องของทีมแข่งแล้วก็นักบิด Yamaha Thailand Racing Team ครับ